เดี๋ยวนับใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หยาดฝนโชว์นะคะ วันนี้เราอยู่ใน Shelter Workshop ของศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนจังหวัดเชียงใหม่ หรือเรียกชื่อเล่นว่าศูนย์หยาดฝนนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้นะคะ ก็น่ากลัวมากนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านให้สู้เพื่อที่จะรอดต่อไปนะคะ เข้มแข็งนะคะ โดยของหยาดฝนเราวันนี้นะคะ เราก็มีสินค้าของที่ Shelter ซึ่งเป็นผลงานของน้องๆคนพิการนะคะ ซึ่งจะเป็นหลากหลายความพิการมากเลย แล้วก็วันนี้ เออมีสินค้าที่อยากจะมาขายด้วย แล้วก็ลองดูนะคะว่าถ้าท่านคนไหนสนใจสินค้าของเรานะคะ เข้ามาคุยข้างในในเพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ วันนี้จะรีวิวอยู่สองตัวนะคะ สินค้าเรามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ที่เราอยากจะขายนะคะ เอ่อกระเป๋า อันนี้จริงๆเนี่ยจะบอกเป็นกระเป๋าช้อปปิ้งก็ได้ เป็นกระเป๋าที่ใส่สะพายที่จะไปแบบ เดินเล่น แต่ว่าช่วงนี้ก็เดินเล่นให้ระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าโควิดเนาะ ดูจากเนื้อผ้านะคะ เราก็เน้นเรื่องของความเป็นแบบเอกลักษณ์นิดนึง ก็บางคนก็บอกว่าผ้าถุงหรือเปล่า มันเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าเมื่อออกแบบเป็นกระเป๋าแล้วมันก็ดูเก๋ไก๋เพิ่มขึ้นนะคะ โดยผ้านี่เป็นผ้าพิมพ์ลายแล้วก็เนื้อดีค่ะ มีบุด้านในแล้วก็มี ช่องเก็บของนะคะ แล้วก็สายหูแข็งแรงนะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากน้องคนพิการทางสติปัญญากับทางกาย ซึ่งช่วยกันเย็บนะคะ ออกมาเป็นรูปแบบถุงที่มีตูดกว้างด้วย สามารถใส่ของได้เยอะแยะมากมาย จะใส่โน้ตบุ๊ก ใส่เสื้อผ้า ใส่เอกสารประชุมนะคะ หรือไปตลาดก็ใส่กับข้าวได้ด้วย วันนี้นะคะเรามีอยู่สองแบบ แบบนี้คือแบบเป็นลายแบบไทยๆนะคะนี่ไม่แน่ใจว่านี่เขาเรียกดอกพิกุลหรือเปล่าอ่ะไม่แน่ใจนะคะอ่ะอีกแบบนึงก็จะเป็นแบบนี้ เป็นสีโทนเดียวแล้วมีแบบตกแต่งอ c เซสซอรี่น่ารักค่ะ แบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นดอกไม้เหมาะสำหรับผู้หญิงหวานๆนะคะ แต่ดูสินค้านะคะ ดูจากเนื้อผ้า ผ้าพิมพ์ลายเนี่ยเนื้อดีนะคะ ลองดูนะคะ ก็ใช้ได้นะ ไม่ขี้หมูขี้หมาเลยนะคะดิฉันการันตีนะคะ แล้วก็ การวางลายนะดูใบนี้นะคะ ก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ค่ะ อันนี้ครูเขาก็ช่วยออกแบบดีไซน์ ให้น้องๆได้ตัดเย็บกันนะคะ สวยงามค่ะ ใบหนึ่งเท่าไหร่มีคนถามมาใช่ไหมคะ ใบนี้ ร้อยเจ็ดสิบเก้าอ่ะนี่ขอดูนี่นะคะ ร้อยเจ็ดสิบเก้านี่แพงไหมโอ้ราคา ไม่ไม่ไม่แพงแต่สวยแบบหรูหราหมาเห่ามากนะคะนี่ อาจจะไม่เหมาะกับชุดที่ฉันนะคะ เพียงแต่ว่าโชว์ให้ดู ส่วนอย่างนี้ก็แบบนี้ค่ะสำหรับคนที่แบบหวานหวานน่ารักกิ๊บเก๋นะคะอ่าร้อยเจ็ดสิบเก้าเคาะแล้วนะร้อยเจ็ดสิบเก้านี่คือราคาส่งแล้วก็คิดขอค่าส่งแบบส่งแบบธรรมดาลงทะเบียนสักสามสิบบาท แต่ถ้าสามใบขึ้นไปนี่ส่งให้ฟรีเลยนะคะ อันนี้คือเอ่อกดเข้ามาในในเพจของเราเลย แล้วก็ถ้าสนใจสินค้ากระเป๋านะคะ กดหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ อันนี้โอเคนะ สนใจเลยรัวๆเลยนะคะรัวๆนะคะถ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรกดถูกใจกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันนะคะเราอยากประชาสัมพันธ์นะคะ อีกใบหนึ่งที่เราอยากโปรโมทมากเลยนี่นี่นี่เออไลฟ์สไตล์แบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะแนวชาวเขานะคะ แต่ผ้าสาลูอย่างดีอันนี้เหลือใบเดียวแล้วนะคะถ้าทำเนี่ยจะต้องสั่งซื้อเพราะว่าเราต้องทำ pre-order นะคะแต่ว่าใบแบบนี้จะให้ดูอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็สวยนะคะ กระเป๋าช้อปปิ้งค่ะ โอ้ยเหนื่อยมากเลยกระเป๋าช้อปปิ้งก็คือพับแล้วเป็นอย่างเงี้ยค่ะนะน่ารักเก๋ไก๋ลายก็สวยนะคะผ้าพิมพ์ลายแล้วดูแบบนิ่มๆพับเก็บง่ายนะคะมีกุ้นขอบสวยงามแล้วก็ วัสดุดีนะคะ เนื้อผ้านิ่มแล้วก็มีโลโก้หยาดฝนนิดนึงนะคะพับแล้วก็แกะออกมาปุ๊บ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  ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> เออทำการบ้านมาดีนะ นี่นะคะเป็นถุงที่เราจะต้องถือสะพาย มันก็เท่นะจริงถามว่ามีคนถามว่าทำไมมันใบใหญ่ก็เวลาผู้หญิงไปซื้อของหรือผู้ชายก็ใช้ได้นะคะซื้อของบางทีเราต้องการซื้อทีเยอะๆอะแล้วเราไปเวลาเราไปเดินห้างหรือไปเดินเซเว่นหรือไหลที่เขาไม่มีถุงให้เราอะนะคะอย่างโลตัสอย่างเงี้ยก็ไม่มีค่ะเราก็ใส่อย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับเป็นใบแบบเมื่อกี้ค่ะออกมาเป็นใบเล็กๆเงี้ยค่ะแล้วก็จับยัดได้อีกอุ๊ยสบายมากเลยอะ เท่ด้วยนะคะใบนี้เท่าไหร่อ่าถามแล้วใช่ไหมคะเท่าไหร่ เคาะเลยค่ะเท่าไหร่คะ เก้าสิบเก้าบาทมีเสียงกระซิบมาลดแล้วค่ะเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าก็เช่นเดียวกันเก้าสิบเก้าใบเดียวค่าส่งขอแบบลงทะเบียนธรรมดานะคะสามสิบบาทนะค่าส่งนะคะคิดไม่แพงแต่ถ้าสามใบขึ้นไปฟรีไหมคะ ฟรีค่ะบอกว่าให้ฟรีนะคะใครสนใจนะกดเลขสอง อ่าเลขสองรัวๆมานะคะถ้ากดเลขสองเนี่ยคือจองแบบนี้ถามว่ามีกี่ลายมีกี่ลายจริงๆแล้วอ่ะเดิมเรามีหลายลายนะ ลายแบบนี้ก็มีค่ะ อันนี้คือเป็นน้องๆฝีมือของน้องๆ อ่าหูพิการทางการได้ยินกับทางกายนะคะที่ทำผลงานมา อ่าลายนี้ก็แนวแบบ เมื่อกี้แบบแนวญี่ปุ่นเนาะ อันนี้แนวแบบติ๊ดๆหน่อย แล้วก็มีแบบนี้คือแนว แฟชั่นนะคะส่วนใหญ่เป็นผ้าพิมพ์ลายทั้งหมดแต่เนื้อผ้านิ่มค่ะพับง่ายนะคะซักสีตกไหมคะ ไม่ตกค่ะถ้าตกเนี่ย ทำไงคะเปลี่ยนใบใหม่อ๋อไม่ตกค่ะการันตีนะคะไม่ตกไม่หดนะคะมีมีลายอื่นไหมคะทีมงานมีไหมคะ ขอดูลายอื่นด้วยอ๋อนี่ลายแขกๆวันนี้ขายเกือบหมดแล้วนะคะอันนี้ดิฉันก็มีอยู่ มีสองโทนแต่ว่าจะเหลืออยู่โทนเดียวเนาะนิ่มดีค่ะนี่นิ่มค่ะเอามาอีกแล้วอันนี้ใบสุดท้ายหรือเปล่าเป็นแนวลายไทยค่ะแล้วก็เก๋ไก๋ตามสไตล์บางคนชอบแบบนุ่งยีนเสื้อยืดสีขาวเสื้อยืดดำสะพายนี้ได้หมดเลยเก๋ค่ะแล้วก็ดูไม่ตกเทรนด์นะคะได้ได้เรื่อยๆ สนใจนะคะกดสองนะคะกดสองก็โอ้ยเหนื่อยเต็มที่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะคงรีวิวสินค้าสองอย่างก่อนแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันค่ะว่าเราจะมีสินค้าอะไรมาโชว์ให้ท่านค่ะท่านนั้นวันนี้สวัสดีค่ะ